พี่หมอปลายขาตอนนี้กลายเป็นประเด็นประเด็นดังเลยกับในเรื่องขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณว่าทำไมต้องเอาผ้าปิดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ้าแดงด้วย
ผ้าแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าแดงด้วยจริงๆเนี่ยการที่มีการปลุกเสกพระพุทธรูปนะคะ ในสายของจีนมหายานเขาจะเอาผ้าสีแดงเนี่ยคาดกับรูปปั้นที่ได้ปลุกเสกแล้วนะคะ พอมาถึงบ้านเนี่ยเราถึงจะแกะผ้าที่ปิดตาออก อันนี้ถือเรียกว่าเป็นการเบิกเนตรเรียบร้อยแล้ว แต่ในกรณีที่เห็นในข่าวเนี่ยมันดูเป็นเรื่องแปลกๆนะคะ เพราะว่าได้วางไว้เรียบร้อยแล้ว ได้มีการเบิกเนตรแล้วก็ตั้งไว้อยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมคะ ส่วนผ้าสีแดงที่คาดเนี้ยค่ะ ถ้าอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วไม่แกะผ้าออกเนี่ยแสดงว่าต้องใช้ผ้าบัง ถ้ามีผ้าบังแสดงว่ามีเอาไว้เพื่อจุดประสงค์เพื่อให้คนเห็นว่าดี แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือเหมือนปิดตาท่านเนาะไม่ให้ไม่ให้ใครเห็นนะว่าว่าทำอะไรไว้บ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ส่วนตัวมีความคิดเห็นอย่างไรดีกว่าหรือว่า
เออ
องค์ท้าวเวสยังไม่ได้ปลุกเสกเพื่อรอเอาไปไว้วัดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบตั้งไว้ตรงนั้นก่อนคิดเห็นอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ เอ่อยังไงก็จะไม่มีผ้าแดงผูกค่ะ ถ้าจะปลุกเสกหรือว่าปลุกเสกแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่มีผ้าแดงผูกแน่นอน เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยการปลุกเสกนะคะ จะเป็นการปลุกเสกที่วางอยู่ที่ไหนปลุกเสกอยู่ที่นั่น หรือว่าเป็นองค์เล็กๆเนี่ยก็จะยกไปตามสถานที่มากกว่าค่ะ ไม่ใช่แบบมาเก็บเอาไว้แล้วก็ผูกตาแบบนี้
แล้ว
อ่าแล้วยังมีบางสำนัก
วางไว้หน้าบ้านนี่ดีไหมคะจริงๆพอวางไว้หน้าบ้านนี่ดีไหมอะ
อะไรนะคะ ท้าวเวสสุวรรณจริงๆไม่ควรอยู่หน้าบ้านนะคะอ่าเพราะว่าเป็นองค์เทพที่แรงนะคะ ถ้าจะไว้เนี่ยอาจจะไว้หลังโต๊ะทำงานก็ได้ หรือไม่ก็ไว้ที่หิ้งพระเลยก็ได้แบบนี้ค่ะ ต้องไหว้ให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะหมอปลายคะสำหรับกรณีของคนที่ทำมาค้าขายควร
แต่
ค่ะ
จะบูชาหรือเปล่า
คนที่ทำมาค้าขายนะคะ ควรที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยท่านคือเอกแห่งสมบัตินะคะ ในฝั่งทางเหนือของจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ อย่างที่สองนะคะ ท่านคุมในเรื่องของพวกอสูรปีศาจทั้งหลาย พวกอสูรปีศาจตอนนี้เราเราสายมูเนาะคนเล่นของเยอะคนเอาของใต้ดินเอยกระดูกอะไรขึ้นมาเยอะมาก ท่านจะคุ้มครองให้คนค้าขายเนี่ยไม่โดนของนะคะ พวกพรายผีกุมารพวกนี้ก็จะไม่โดนนะคะ เพราะฉะนั้นควรไหว้ค่ะ
อย่างนี้มันจะมีผลอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการดึงดูดลูกค้าหรือเปล่าที่จุดประสงค์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ของเขาเองใช่ไหมคะ
คิดคิดคิดไหมคะอะไรอย่างเงี้ยว่า
ถ้าปิดตาคิดว่าไม่ไม่ใช่อะค่ะ มีจุดประสงค์แอบแฝงอยู่แล้วค่ะ
ก็คือเรียกว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่ายังไม่เปิดเนตรแต่มีมีมีอะไรสักอย่างแน่นอน
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนใช่ค่ะ แต่ดูแล้วนะถ้าที่ไปดูวันนี้ไปไปก็ซูมชัดๆอยู่เหมือนกันนะ ท่านผ่านการเบิกเนตรมาแล้วแต่เอาผ้ามาคาด แสดงว่าเขาต้องการปิดไม่ให้เห็น
ไม่ให้เห็นอะไรบางอย่างที่เขาก็ทำไว้ด้านหลัง
ใช่ไหมครับยัง
อะไรประมาณนั้น
ยังมีบางสำนักอะครับเขาบอกว่าว่าแบบอ่าท้าวเวสอะไม่ควรเอาไว้ที่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยควรอยู่วัดหรือว่าวัดหลวงอย่างเดียวนี่อันนี้เรื่องจริงหรือว่ามี
อืม คือท้าวเวสอะค่ะ หลายคนจะจะผสมกันเนาะเวลาเราไปที่สุวรรณภูมิใช่ไหมคะ จะมีทั้งองค์ยักษ์ มีทั้งสีเขียวทั้งสีแดง ถ้าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเป็นองค์สีแดง ถ้าเป็นองค์สีแดงเนี่ยอยู่ที่วัดดีอยู่ที่วังดี แต่เวลาถ้าเอามาบูชาที่บ้านนะคะ ควรจะเป็นโลหะ หรือเป็นสีทองล้วนๆแบบนี้สามารถบูชาได้ค่ะ
อืม
จ้ะ
ช่วงนี้ค่ะวงการแม่ค้าออนไลน์รู้สึกค่อนข้างจะระส่ำในเรื่องของดาวแม่ค้าออนไลน์ดวงแม่ค้าออนไลน์อย่างไรบ้างคะหมอปลายขา
ค่ะ อืม ก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ขุดคุยขึ้นมาเรื่อยๆอะนะคะแต่ว่าก็จะเจอคนคนคนหนึ่งที่พยายามจะจะพูดไงดี เออเขาเป็นกูรูในด้านของการไปขุดคนนู้นคนนี้อะค่ะระวังคนนี้จะโดนเองนะแอบระวังนิดนึง
รายการเหรอคะเป็นพิธีกรรายการหรือว่าอะไร
ไม่เอาเป็นไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะเป็นเป็นช่องเป็นช่อง
อ๋อ
แปลว่าเดี๋ยวจะมีคนออกมาเปิดเผย
รายการใหญ่ เปิดเผยเขา
มีคนเอามา
ในเรื่องของดวง
เหรอ
พูดอะไรสักอย่างหนึ่งว่าทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะ
เพศหญิงหรือเพศชายคะ
แป๊บนึง
เพศหญิงหรือเพศชายแบบขอให้ระวังอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่หญิงแท้ไม่ใช่ชายแท้ค่ะ
จะมีดราม่าเกิดขึ้น
ไม่
เออ
ก็นิด
จะมีดรา
แล้วคนคนนั้นเขาเขา back back ใหญ่ไหมเขามีแบบคนช่วยแบบ
มีคนรู้จักเยอะถึงเวลาเงียบ
เงียบเลย
ถึงเวลาเงียบ
แต่ว่าเขาจะผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ
เขาก็ผ่านได้แต่เรื่องพวกนี้มันมีตาบาปในใจแล้วมันก็ผ่านยากเนาะค่ะอืม
อ่ะช่วงนี้มีวิธีการแก้ดวงอะไรยังบ้างไหมคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนที่แบบโดนกระแสโจมตีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้ก็จริงๆแล้วอะก็ควรระวังไว้ก่อนเนาะก็ต้องเตือนว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่ไม่ดีอะค่ะก็ก็อย่าไปทำเนาะส่วนอะไรที่มันดีอะค่ะเราเสริมเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยส่งเสริมให้อยู่แล้วนะคะถ้าได้มีโอกาสสวดมนต์นะคะปายจะบอกเสมอเลยว่าให้สวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎกนะคะบทเนี้ยจะเป็นบทเรียกเงินเรียกทองนะคะแบบสุดๆเลยนะคะการค้าขายเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าราบรื่น smooth ง่ายๆนะคะแล้วก็ถ้าชอบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณกับท่านยมเนี่ยคือกลุ่มเดียวกันนะคะวิธีไหว้เนี่ยด้วยวิธีของปายที่ได้แล้วแบบได้ผลจริงๆนะปกติเขาจะจุดกันเก้าดอกปายจะจุดธูปสองดอกนะคะจุดธูปสีดำสองดอกแล้วก็ดอกกุหลาบเก้าดอกหรือดอกไม้ที่เป็นสีขาวหรือดอกสีเหลืองก็ได้นะคะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะแค่นี้เองไหว้บ่อยๆนะคะขอในเรื่องของการค้าขายจะเริ่มไลฟ์ทีอย่างเงี้ยค่ะก็ ปักธูปเอาของวางขอให้ยอดเข้ามาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ลองทำดูเนาะ
ขอไปขอคำถามสุดท้ายดวงเมืองเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วมยังไงบ้างคะ
ภัยพิบัติน้ำท่วมวันนั้นวันนั้นเราเจอกันเราก็ หนักอยู่เนาะหลังจากนั้นก็หนักหนักพอสมควรแต่ก็บอกว่า บ้านไปอยู่แถวคลองสามวาตอนที่ปีห้าสี่มาช่วงแรกเลย ตอนเนี้ย ก็ยังเตรียมอยู่ ไปก็ยังเตรียมอยู่เพราะว่าถนนมันสูงกว่าบ้านแล้วนะคะก็ ก็เตรียมอะเตรียมพายเรือแต่ว่าถามว่าหลายๆคนจะต้องระวังยังไงระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำประปาหรือน้ำที่เราจะต้องใช้ตามคอนโดอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาแล้วน้ำมันจะเริ่มเหลืองใช้ไม่ได้มาจากเหตุของน้ำท่วมนี่แหละค่ะ
โอเคค่ะ
หมอปลายคะขอขอคำถามหนึ่งค่ะ
โอเค
คือ ดวงอัปเดตวงการบันเทิงเกี่ยวกับความรักในปีหลังเนี้ยค่ะหมอปลาย มีคู่ไหนแบบว่าจะมาเซอร์ไพรส์อะไรเราไหมคะ
อืม น่าจะเป็นนักร้องนะคะ
เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องราว
น่าจะเป็นนักร้องนะแต่เดี๋ยวนี้ดูไม่ออกว่าแบบว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติ แต่เห็นแบบคือขาวเพรียวทั้งคู่เลยเหมือนแบบข้ามข้ามส่วนมาเจอกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่
อย่างก่อนหน้านี้ที่หมอปลายได้ดูในรายการหรือว่าเป็นอักษรย่อนอหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดาราคนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เขาเป็น
คู่นั้นจะ Talk of the Town ไหมคะหมอปลาย
คู่นั้นจริงๆน่าจะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ไม่ได้ประกาศออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเนาะโอเคเนาะ
โอเคค่ะ